บรรยากาศเก่าๆนะ
คือหลาย ๆ คนน่าจะเห็นภาพแดร์ไลฟ์ที่พี่เจยืนเคียงข้างกับพี่ป๊อตแล้วก็แบบคล้าย ๆ แบบชู
ขายของครับ
ขายของตอนนั้นพี่พี่เจขายอะไรจำได้ไหม
ช่วงนั้นพอดีผมได้ทำรีมิกซ์ให้กับอัลบั้ม Love Me Love My Life
อ๋อฮะ
เอ่อเพลงเบตานะซิงเกิลเพิ่งออกน่าจะเป็นเซตพิเศษของ Modern Dog นะ
ครับ
วันนั้นเราก็ได้มาขายของกัน
เออฮะ คือเรียกว่าผู้ผลิตพบผู้บริโภคต่อหน้าต่อตาเลย
ใช่ครับ
บรรยากาศวันนั้นที่พี่เจพอนึกออกเป็นยังไงบ้าง
จริงๆผมน่าจะเพิ่งกลับมาเมืองไทยได้ไม่นานเนี่ย
ครับ
ก็ได้พาเพื่อนที่เขามาเยี่ยมจากต่างประเทศมาเที่ยวด้วย เราก็เลยมาแล้วก็ตกใจเหมือนกันว่าอ๋อมันเป็นงานแบบนี้นี่เองเรามา มีดูทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็มีการขายของแบบนี้เหมือนแบบแบบเป็นตลาดนัดหน่อย
เออเออใช่
สนุกครับสนุกแต่เลยได้เจอแฟนแล้วก็ได้รู้สึกว่าคนที่เขามาเที่ยวเนี่ยเขาตั้งใจที่จะมาซื้อของมาเจอคนแล้วก็มาสนับสนุนศิลปินที่เขารักกันจริง
อ่าฮะ
ๆ ครับ
อืมฮึนี่
ร้อนไหมฮะวันนั้น
ร้อนครับ ดูในรูปฮะจะเห็นแบบเหงื่อ
เออ
ท่วมตัว
เอ๊ะ เท่าวันนี้ไหมหรือร้อนกว่านี้
ร้อนกว่านี้ครับ
เพราะคนมันเยอะกว่านี้
ไม่มีไม่ไม่น่าจะมีพัดลมด้วยวันนั้น
คนเยอะกว่านี้
คนเยอะกว่านี้แต่ว่าเพดานต่ำกว่านี้อะอันนี้ยังแบบว่าเพดานสูงแล้วก็มีพัดลม
ใช่ มันช่วงบ่ายๆนะฮะนี่มันเย็นแล้วมันไม่มีแดดไม่มีอะไร
เออละอุอะละอุ
แล้วพี่โอล่ะพี่โอพี่โอนึกถึงอะไรบ้างครับ ถ้าวันนี้มาเที่ยวโรงงานยาสูบเก่าเนี่ยครับ
ถามว่าพี่
ไม่ได้ยินเหรอ
เขาจะใหญ่
Rock and roll ฮะศิลปินร็อกอย่างเงี้ยฮะ
ยี่ยี่ยี่สิบสองปีแล้วต้องข้างๆหูแบบนี้เขาถามว่าพี่โอรู้สึกยังไงกับบรรยากาศเมื่อ Fat Fest ครั้งที่หนึ่งเมื่อ 22 ปีที่แล้ว
โอ้
เป็นไงบ้าง
รู้สึกพลาดค่ะไม่ได้มา
เอ้า ตอนนั้นพี่โอไปไหน
ยังเด็กมากเลยค่ะ แล้วก็พลาดครั้งแรกเสียดายมากๆ
อ๋อ
เออครั้งแรกไม่ได้มา
ใช่ไหม เออเหมือนเปิงเนาะ
เออพี่แล้ว แล้ววงผมก็ไม่ได้มาครั้งแรก แต่ผมจำได้ว่าครั้งที่สี่เนี่ย ส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมชอบ Fat Radio ผมเห็นฟูตองเล่นที่นางเลิง
อืม
เออ
นั้นไป
จำได้ว่ามีวงที่แบบว่ามีเล่นแบบกีตาร์คีย์บอร์ดอะโคตรเท่เลยอะ
อ่า
แล้วมีผู้หญิงเป็นมือเบสอะ
อืมอืม
เออ พี่ร่วมงานกับ Fat ครั้งแรกกันตอนไหนครับ
ถ้าโอเนี่ยโอร่วมงานกับ Fat เออเป็น Fat Fest สองแต่ว่าในนาม Styrene Jungle นะคะ
อ่า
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 อ่าแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยครั้งที่สามอ่ะเป็นแฟนเพลงฟูตอง
อ่าฮะ
ไปเชียร์อยู่หน้าเวทีอยู่เลย
อ่า
อ่า
แล้วคุณก็มาจัดรายการที่
อ่า
Fat Radio นะ
ใช่เป็นดีเจค่ะ
เป็นดีเจนะครับ
อ่าดีเจก่อนผม
ใช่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 พี่จีนจำได้ไหมว่าเพลงแรกของฟูตองเนี่ย
ใช่พี่โอ
ที่ไปอยู่ใน Fat Radio เพลงอะไร
จำได้อ่าฮัลโหลอ่าจำได้ว่าตอนนั้นไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเอาไปปล่อยแล้วด้วย ก็นึกว่าตอนนั้นเป็นเป็นช่วงที่แบบออดิชั่นระหว่างนักร้องอ่าคุณจีฟูตองกับคุณโมโกะว่าใครจะเป็นนักร้องนำของวงด้วยซ้ำ
อ่าอ่าอ่า
แล้วพอหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเขาก็เอาไปเอาไปปล่อยก็เลยเอ้าเหรอเออดีใจจังเลยเหมือนเป็นครั้งแรกที่แบบเพลงเรา
ไปอยู่
เออมันเป็นอะไรที่คลาสสิกมาก เวลาได้ยินได้ยินเพลงแล้วเสียงตัวเองก็บอกเอาเอาเอออันนั้นต้องซ่อมอีกมากมายนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็ก็ขอบคุณมากที่ที่เป็นจุดแบบเป็นจุดเริ่มต้นของฟูตองเลยใช่
อืม
อ่าแล้วเวลาที่เราจัดฟูตองเนี่ย เราจำได้ว่าเราต้องไปจัดกันที่สีลมซอยสองไปเล่นกันที่นั่น ประมาณแบบนี้นะอ่าไปจัดกันที่นั่นเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศดนตรีของฟูตองเขา
อ๋อ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับคอนเสิร์ตที่ Fat Radio เคยทำให้กับฟูตอง
อ๋ออันนั้นคืออะไรฮะเล็กชิ้นสดหรือ
ประมาณแบบนั้นประมาณแบบนั้นประมาณแบบนั้น
อ๋อ เออพี่คิวแล้วครับ
ครับผม
เออไอตอนครั้งที่หนึ่งพี่มายัง
มา
มาใน
มามามาในฐานะคนฟัง
อ๋อ
จริงๆเราคือตอนนั้นน่ะเราเป็นแฟนเพลงเบเกอรี่
ครับ
ก็รู้จักแค่เบเกอรี่แต่พอคลื่นนี้มามันทำให้เราเห็นว่ามันมีหลาย
อ่า
ๆ วงที่ไปในทิศทางแบบที่เป็นจริตเราก็ฟังมาตลอดจนเกิดงานนี้ขึ้นก็มากับเพื่อนมาถึงก็อะไรคือหนังสือทำมืออะไรคือหนังสั้นอะไรคืออะไรก็ไม่รู้ว่ามันมันมันใหม่มากสำหรับผมตอนนั้นเรารู้สึกว่า
อืม
เออ มันมีคน คนที่ฟังเพลงแบบเรา คนที่มีรสนิยมการเสพอะไรคล้าย ๆ กันมันมารวมอยู่ที่นี่ในวันนั้น
อืมอืม
ตอนนั้นรู้จักพี่เท็ดดี้ยัง
ยังแต่มันก็มานะ
ยังไม่รู้
แต่มาในความแบบ คือตอนนั้นผมน่าจะอายุสิบสิบเจ็ดสิบอะไรแถวๆสิบเจ็ดแปดไม่ถึง
เด็กมากฮะ เป็นเป็นวุ้นนะฮะ วุ้น
อ๋อ
แทบจะไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าวันแรกจนได้มาแล้วเจอวง Stylish Nonsense มา
อ่า
Stylish Nonsense ใน phase หนึ่ง
พี่พี่จูนพี่จูน
phase หนึ่ง
พี่จูนพี่ป๊อกอ่า
stage one ก็คือยังไม่ตีกลอง
อ่าอ่า
เป็นหมุนหมุนๆแล้วจำได้ว่าพี่พี่ป๊อกนี่คือรูปงามมาก
ยังใช้เครื่องกันอยู่ อ่าฮะ
เปรียบดังคีนูรีฟเมืองไทย
ครับผม
แล้วเล่นเบสสีดำห้อยต่ำมาก ๆ
อ่าฮะ
คือสุดยอดมากประทับใจมากครับ แล้วก็อย่างที่คิวว่าเราไม่ได้มาเจออะไรที่เหมือนกับแบบเป็นทางเลือกที่เราเราเหมือนเราดูเราชอบจากดูทีวี MTV อะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่เคยได้เจอ
อืม
เราก็ได้มาเจอครั้งแรกที่นี่แล้วเราก็เป็นแฟนกันเบเกอรี่ด้วย เราก็ตามพี่สุกี้กับเอ่อช่วงนั้นเบเกอรี่พี่น้อยด้วยเราก็ดูอะไรเงี้ยเราชอบมากตอนนั้นครับโมเดิร์นด็อกด้วยนะครับ
พี่น้อย อ๋อ คิวจำได้ไหมว่ามาครั้งนั้นเนี่ย วงที่เราแบบอยากมาดูมาก ๆ เลยคือวงอะไร
จำไม่เพราะมันหลายวงมาก แต่ที่จำได้คือมันเบียดจนผมเข้าไปไม่ได้
อ่า อ่าฮะ
น่าจะเป็น Modern Dog วันนั้นแล้ว
อ่าอ่า
รู้สึกโชคดีที่ได้ยินเสียงของพี่โจ
ครับ
โจพอแล้วพี่โอเล่นกีตาร์เราเราเราได้ยินเรารู้สึกว่าโอ้เป็นความโชคดีของเรา
อ่าอยู่ตรงนี้
ถึงแม้จะไม่ได้ไม่ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้น
อืมอืมอืม
อืมครับผม
ครับผม ผมกลับมาที่ฟูตองอีกนิดนึงเพราะว่าได้ข่าวมาว่าเป็นวงแรกที่พร้อมมาก ๆ ใน Fat Cat ครั้งนี้ อันนี้มาจากว่าภาพเพิ่มต่างๆ นานาอะอะไรยังไง จีนเล่าให้ฟังหน่อยโอ้เล่าให้ฟังหน่อยครับผม
อ่า <laughs> ก็เหมือนเขาเขาทำการบ้านกันแกงเนี้ยค่ะกับกับชาวต่างชาติในวงอะค่ะเขาก็ทำงาน
ครับ ครับ
artwork อะไรของเขากันแบบว่า จนสุดท้ายคือ เธอควรจะเอาเรื่องเพลงนำก่อนไหม เธอมัวแต่มาฟันธงกันเรื่องแบบจะ Y2K หรือไม่ Y2K นู่นนี่นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็ต้องแบบเคาะกันนิดนึงเออเพลงเพลงเพลง
อ่าฮะ
ก็เราจะทำฟูตองเป็นโชว์ไปในยุคแบบ 2003 ถึง 2005 ซึ่งมีความเป็น clubbing อะไรพวกนี้
อ่
อืม
อ่า
า
จะจะเป็นความอ่ามัวมัวซัวๆฟูตองในยุคแรก ๆ ค่ะ ที่จะได้ได้จะได้จะได้ชม
อ่าฮะ
โอ้ขอ add up นิดนึงครั้งนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
เชิญ
เรามี guest ที่แบบไม่ น่าเชื่อ
Oh my god เมื่อกี้โอบอกเขาฮะ
เพิ่งบอกจีนเมื่อกี้
คือแบบ
พี่โดเหมือนยังไม่รู้ตาลอยเลยอะ
อ่าอ้าว ไม่จะไม่รู้ยังไม่รู้ ผมไม่รู้อะไรเลย ผมไม่รู้ก็นี่ผมก็เพิ่งจะฟังจากคุณนี่แหละ เออ
ยังบอกไม่ได้ค่ะแต่ว่า confirm แล้ว
ยังบอกไม่ได้ใช่ไหม ซึ่งเดี๋ยวนะ อันดับแรก พวกคุณฟูตองก็มาจากหลายประเทศด้วยใช่ไหมตอนเนี้ยที่ติดต่อกัน
ใช่
คือตอนนี้ค่ะ โอต้องคุยผ่านแบบโมโมโกะอยู่ญี่ปุ่น
อ่า
เดวิดอยู่อังกฤษ
ครับ
แล้วบีอยู่นิวยอร์กแล้วเพิ่งบินมาลอนดอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาต่างกันมาก
ครับ อืม
เวลาคุยก็จะแบบ <laughs> ก็จะมี overlap กันนิดหน่อยอะค่ะ
อ่าฮะ โอ้โห นี่เพิ่งจะทราบนะว่าจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษสำหรับฟูตองในครั้งนี้ด้วย น่าติดตามมากๆงั้นผมขอกลับไปที่พี่เจ ในนามของคัส
พัสสึอ่า
เพราะว่าเล่นในครั้งนี้ด้วย พี่พี่เจจะเผยๆอะไรให้เราได้ฟังกันนิดนึงได้ไหมฮะ ว่าบนเวทีของ Fat Cat จะได้เจอเจออะไร
ก็จริง ๆ จะได้ฟังหลาย ๆ เพลงที่อยู่ในชุดที่ปล่อยมา
อืม
จะได้ฟังหลาย ๆ เพลงที่ยังไม่เคยปล่อยมา
อ๋อ
อืมน่าจะครึ่ง ๆ นะฮะ
ครับครับครับอ๋อ
เออจริงๆ line up ก็เปลี่ยนนิดนึงสำหรับครั้งสุดท้ายที่ได้เล่นกันนะฮะก็รอดูกันแล้วกันครับ
อืมนะฮะ
ไม่ค่อยได้เห็นพี่เจเล่นสดนะ
ครับ
มานานแล้ว
อ่าฮะ คือเห็นพี่เจแล้วสดจะเล่นกับคนอื่นๆเล่นกับพี่ฮิวโก้อะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้เจอเลยไม่ได้เห็นเลยอืม
ใช่ใช่
อืม
กลัวแล้วฮะพวกคุณเตรียมการอะไรกันเอาไว้ เปิดเผยให้ฟังหน่อย
พยายามที่สุดชีวิตที่จะออกเพลงใหม่อัลบั้ม EP ให้ได้ทันครับ แล้วก็จะมีเพลงใหม่ๆด้วย
โอ้
แล้วก็แน่นอนอย่างที่คิวก็อาจจะเสริมหน่อยว่า เราจะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม
เราจะต้องไปด้วยใจล้วนๆ แล้วก็เอาวะอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้เต็ม steam ที่สุดนะครับ
ครับ
แล้วก็ล้างผลาญไปเลยครับพี่โอเค
ล้างผลาญเลย
พี่คิวเสริมหน่อยครับพี่
ก็นั่นแหละเราเราต้องลุ้นว่ามือกลองเราจะมาลักษณะไหนในวันนั้นนั่นนั่นคือสิ่งเราบอกไม่ได้จริงว่าเราเตรียมอะไรมา เพราะต่อให้เตรียมมาพอถึงหน้างาน ถ้าถ้าถ้าใครโตมากับแฟตจริง ๆ ก็จะรู้ว่าวงนี้มันมันมัน
คาดเดาได้ยาก
อะไรไม่ได้เลยบางวันนักร้องเมามาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยมือกลองก็ต้องร้องไปก่อน
ความคาดเดาคือทฤษฎีเท่านั้นนั้นเป็นแค่
เครื่องดนตรีพัง
อ่า
ทฤษฎีแต่การปฏิ
บินบินตามกลับมาที่ค่ายอะไร
อ่าอ่าอ่านี่ถือว่าเกริ่นกันให้ฟังก่อน ก่อนที่จะไปเจอเจอกันใน 28 ตุลาคมนี้
ฮะและนี่ก็เป็นประสบการณ์คร่าวๆ ของพี่ๆศิลปินที่มาร่วมพูดคุยกับเราในช่วงแรกนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่โอ พี่จีน พี่คิว พี่เท็ดดี้ แล้วก็พี่เจด้วยจากคัตสึนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ